สวัสดีครับ พบกับพวกเราฮะสี่ทรราช
ช่วงนี้เอวดี
ขอเสียงน้องๆหน่อยแล้วเสียง
สอบอายุความมา น้องอายุสามสิบ สามสิบ ยังสวย ตึงตึงตังน้องเคยข้าวจังข้าวดังข้าว ยิ้มยังหวานเสียด้วยบางพบไหวยังน้องตาแถว ขอใครจะเชื่อว่าเป็นเรืออายุมาก
ขอบคุณครับพี่สาวมากครับ เขาเนื้อตันน้องเอ๋ยมามันเอาที่ตอนห้าสิบเนี่ย เฮ้ยไม่แก้มสองหยิบ สามสิบดูสิยังสวย ขอเสียงปามี่หน่อยแล้ว ไปไหนวะ ว่าจะตีชนกันเนี่ย ขอใครจะเชื่อว่าเพียงเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว แจ๋วจะจนหน้า ที เอาเอาเนื้อตัดน้องเอ๋ยมามันเอาที่ตอนสามสิบ เฮ้ยไม่แก้มสองหยิบ ห้าสิบดูสิยังสวยเอ้า หกสิบเยี่ยม
ดูสิยังสวย แต่เจ็ดสิบดูสิยังสวย
โอ้โหยังสวย เก้าสิบดูสิยังสวย ไหน เขาชอบดอกไม้
ที่บ้านกูเข้าให้เดินอย่างนี้แล้วนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับช่วงนี้พบกับน้องบีศรีอนันต์ครับผม
สวัสดีครั บ
ช่วงนี้พบกับน้องบีชุมแพ กับน้องเก่งชุมแสง
ไอ้ไอ้ฉลามก็เสียงดีนะ
เขามีความหมายกับเจ้า เจ้ามีความหมายกับอาย เจ้าให้เขาหมดใจหมดกายอายก็ยอมตายให้เจ้าได้คือกัน
ความหักของคนโลกตอนนี้โชคดีให้เป็นของเจ้า โชคร้ายไอายสิรับเอา ไอายบ่สนน้องก็คือว่า
บ่แม่นมาวันละก็บ่ได้ใจนางวันแห่ลงดักก็ดักใจนางไว้บ่ได้ เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่ฮู้สา น้องห้องนอนไห้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองอยากสาก็บ่อยากไกล ฮักเจ้าหลายฮักเจ้าหลายได้ยินบ่
บ่แม่นมาวันแล้วก็บ่ได้ใจนางวันแห่ลงกลางก็ดักใจนางไว้บ่ได้ เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่หัวซา ดักห้องย้อนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองอยากสาก็บ่อยากไกล ฮักเจ้าหลายฮักเจ้าหลายได้ยินบ่
รอเจ้าอยู่นะ คำแพง
ขอบคุณสำหรับทุกรางวัลน้ำใจนะครับขอบคุณมากๆนะ
ขอบคุณครับ อีกสักหนึ่งผลงานเพลงนะครับขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจที่มีให้กันนะฮะขอบคุณกำลังใจจากตัวน้อยด้วยนะฮะ บ่มีหยังมาพังทลายความหักเขาสองลงได้แม้ดินสลายยังมั่นคงคือจังตอนเริ่ม
คนนี้ใช่ไหม
หักที่แรกได้แหกโกดฟ้าจึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติมความปวดร้าวสิเข้ามาเสริมบ่เคยคิดยาก
ในวันนี้เราเจอกันแล้ว ยังบอกแค่จำต้องจากลา คนที่เฮาตามหาเป็นหยังคือบ่สนใจ ให้ของใจกี่พันปีจะอยู่ตรงนี้อีกนานเท่าไร ขอเพียงแค่ เธอจำฉันได้ชาติไหนก็รอเธอ ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับขอบคุณคุณแม่ด้วยนะฮะ
ครับผม แม่อยู่ไหน แม่คุณแม่นั่งอยู่ตรงไหนบ้าง ไม่แนะนำคุณแม่บ้างเหรอ ขอบคุณเสียงปรบมือด้วยครับขอบคุณมากครับ
นั่งเด่นสง่าอยู่ตรงหน้านี่เอง
ฮะ อ๋อแม่บางนา แม่สวัสดีครับแม่ครับวันนี้แม่โทรมาแม่บอกติดต่อน้องเก่งไม่ได้เลยแม่อยากจะมาเที่ยวมาก
ว่า อ๋อ
ใช่ครับติดต่อกันได้แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ครับคุณแม่มาแล้วขอบคุณมากเลย
โอ้ คุณแม่ใจดีแม่คุณแม่ตบก็ต้องตบครบคน
ขอบคุณมากครับคุณแม่ครับ
อ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเอามามามาแม่บอกมามา
อ่ะแม่ผมนะ แบ่งมาเลยขอบคุณครับ
แม่โอ้โห มาโดนแบ่งกัน
ก็แบ่งเลย
ซึ่งซึ่งหน้าแบบนี้นี่เอง
ขอบคุณครับ
มาแล้วเกอเกอเกออยู่คนเดียวใส่แว่นแล้วไปไหว
โอ้โห
ขอบคุณคุณแม่มากนะฮะ
ครับ
ครับผม ซุปเปอร์สตาร์นะครับน้องเก่งแล้วก็น้องบีนะครับ